พี่น้องนะครับอ่ะขออนุญาตนะครับตรงไม้สดไม่ต่อผู้สาวมาลำฮอได้ยองครอบครัวครอบครัวเนี่ยพี่น้องก่อนกันต่อให้ดอกกันละกันนะครับ
ใครเอาให้หนูกิน
ให้ลูกก่อนสิได้แยกค่ะ
เอาให้หนูกิน
ให้ลูกก็เควสไม่จัดการขาเลยเดี๋ยวไว้ก่อนให้เขาตั้งใจ
เดี๋ยวแป๊บเดียวสิหมอลำนู่นสาวสาวหมอลำ นู่นสาวสาวหมอลำ
ทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจี คิดไปเอง ทางเอง แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาบานฟ้า บ่โดนบ่นานกะหักโต ที่เขาไปเติม มาพัฒนา เมื่อหัวใจ เป็นจังได้ละทีนี้ เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สู้ไทยก็ได้แต่นั่งต่อไป น้ำตาไหลเพราะปานตา โอ้ ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกเขาได้เป็นคนรักเป็นได้แค่เพียงในฝัน โอ้ ยวันมา หัวใจแหลกลา ปิดตำนานของภาคี อยู่ซื่อๆกันเสียเพื่อเอาใจไปหาบางที เห็นทักมาให้เล็กเขาก็ยังบ่แลบ่เดียวบ่ต้องโทษให้ ใจมันโตเปลี่ยว ถามต้องตอบคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ถามต้องตอบคำเดียว ว่าจือบ่ พิเศษไปทางด้านหลังแล้วกันค่ะ คุณบ้านเสือขาวค่ะ โอ้ ทีนี้จะสอบว่าไหนว่าคือพ่อคนหลุดรอฟังให้ดีนะ เป็นจังไดที่ดี เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สู้ไทยก็ได้แต่ตามต่อไป น้ำตาไหลเพราะปานตา ไม่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกเขา ใส่ท้ายรูปอีกกัน ต้องอยู่ใต้เลย เรื่องเอาวันไป ที่จำคนไปแหลก เป็นตำนาน อยู่ซื่อๆกันเสียเดียว ไปหาบางแต่เพียงแค่ฟ้าเล็บเขาไปยังบ่เหลือบางเดียวดูก็เข้าใจ ใจมันก็เปลี่ยว หาเจ้าของคนเดียว ไม่เป็นคนแท้ บ่ทำบ่คือไม่เป็นคนหักเป็น ก็แค่นี้ฝัน ตัว ตัวสาว ตัวหัวใจอยาก ติดจากนานหา เดียวจะคือกันคือเบื่อไปหาบางแต่ เพียงแค่ฟ้าเล็บเขาไปยังบ่เหลือบางเดียวรู้ก็เข้าใจ ใจมันก็เปลี่ยวหาเจ้าของคนเดียวว่าเจอบ่ ว่าเจอบ่ ว่าเจอบ่หัวใจ น้องจะขอคนเดียว บ่เจอ ในคืนนี้ผมหาที่มีค่ะ น้องสิว่าผาสมัคร ผู้มาเสียขาวนะ เดี๋ยวคุณพี่ขออนุญาตเบรกไปสักครู่หนึ่งนะคะเรียนเชิญท่านเจ้าภาพแม่ไปหน้าบัตรก็บอก ที่แม่ว่าให้เบรกสักครู่ ให้เรียนเชิญไปหน้าบัตรป้า คุณมาเห็นมากลางอย่างในสักน้องเชิญสักหนึ่งเป็นบท ขออนุญาตพักเบรกสักครู่หนึ่งนะ อยู่ที่นั่นมันตัด เด็กกัน
สวัสดีครับ ขอบคุณแห่งในด้วยนะครับ ให้เป็นอาราที่หนึ่งนะครับผมในนามของคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน ซึ่ง ผู้ปกครองของ คนที่สำเร็จในวันนี้ก็คือเป็น คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านผมพูดในนามของคณะกรรมการ หมู่บ้านผมเป็นรองประธานนะครับ วันนี้เนื่องจากว่ามีลูกชาย ที่สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีนะครับเป็นคนที่สองนอกจากคนชื่อไผ่นะครับ ทางพ่อแม่นะมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับวันนี้ก็เลยได้ทำบุญ ขึ้นทำบุญเลี้ยงพระหลังจากนั้นก็ อยากให้พี่น้อง ได้มีความสุขนะครับวันนี้ผมในนามที่ ขอบคุณนะ นี่คือเจ้าของนะผมยังไม่ได้บอกชื่อนะครับ สมพงษ์นะครับ อ๋อสมพงษ์ลูกสาวบอก ขอโทษนะครับ หาน้อยพ่วนตายนะครับ เป็นลูกสาวนะครับ เป็นลูกสาวนะครับ ชื่อฟิล์มนะครับ คนที่แต่งตัวเมื่อตะกี้ ตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ และเป็นคนสุดท้องด้วย คุณสมพงษ์ยินดี และคุณสุทัศน์ยินดีนะครับ เป็นพ่อนะครับ ที่เดินไปเดินมาในเสื้อลายนะครับ วันนี้แจกหมดเท่าไหร่ สวัสดีว่ากันแล้ว สวัสดีว่าครับก่อน ยินดีบอก มาน้อยชวนตายอีกแหละ ครับ สุทัศน์ สวัสดี เอาคุณสมพงษ์สวัสดีนะครับ เป็นพ่อ คุณสุทัศน์สวัสดีเป็นแม่นะครับ และวันนี้มีความยินดีอย่างยิ่งที่เชิญพ่อแม่พี่น้องมาร่วม โดยที่ไม่ได้เรียนเชิญ ลักษณะว่า โอ้ย ผู้หลายแต่วันนี้เด้อ สิได้ให้นักร้องต่อบัดนี้นะครับ ผมในนามของคณะกรรมการกองทุนอยากนะครับ มีความรู้สึกว่าดีใจมากนะครับ วันนี้คนที่เต้นอยู่นี่เนี่ย ผมอายุมากกว่าเขา ถ้าไม่เชื่อมาถามผม คนชื่อสุบรรณนะครับ เต้นดีทุกคนนะครับ มีสุบรรณหนึ่ง และสุบรรณสอง แต่ครับวันนี้ผมดีใจนะครับ ที่ลูกสาวได้สำเร็จการศึกษา คือตั้งใจอย่างยิ่งว่าแม่นี่จะมาแสดงความยินดีกับลูก วันนี้พี่น้องที่ได้มามีความสุขก็ดีใจด้วยนะครับ เพราะว่าการสำเร็จการศึกษาไม่ใช่จะของง่ายนะครับ บิดามารดาได้ตั้งใจหวังอย่างยิ่งนะครับ ว่าถ้าลูกสำเร็จการศึกษา เป็นความภูมิใจของพ่อของแม่นะครับ วันนี้ของลูกสาวนะครับ ดังนั้นน้องฟิล์มจงดีใจด้วย สำหรับตาเนี่ย แสดงความยินดีตั้งแต่ได้ยินข่าวนะครับ วันนี้ถ้าตาไม่ได้มาเต้นนี้ สงสัยจะ โอ้ย สงสัยบอกโอกาสมากเงื่อนนี่แล้วเนาะ เรามาแสดงความยินดีอย่างยิ่งนะครับ วันนี้พี่น้องทุกคนนะครับ ทางเจ้าภาพที่มอบอีกแล้วสิ บอก เดี๋ยวมันสิมาแล้วนะ อย่างนั้นในโอกาสนี้พี่น้องทุกคนที่มาวันนี้ยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่และมีเพื่อนๆมาโดยที่ไม่ได้แจ้ง แต่ว่าเขามาด้วยใจนะครับ ผมขอขอบคุณแทนพ่อแม่พี่น้องทุกคนและญาติพี่น้องที่มาร่วมวันนี้ อย่างนั้นผมขอเชิญบิดาและมารดาคุณสมพงษ์ขึ้นเวทีหน่อยครับ และคุณสุทัศน์ สวัสดี น้ำดื่มนะครับ น้ำดื่ม ถ้าหากว่าท่านใดที่คิดไม่ได้ คิดไม่ออกว่าจะเอาน้ำที่ไหน ที่นี่นะครับ คือน้ำใสนะครับ นะ แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ เดี๋ยวให้เจ้าของเขามาพูดเองนะครับ เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ท่านครับ เชิญทั้งสองท่านนะครับ
ความใจสปอร์ต
ครับโอ้ยหมาเดือดผู้สาวหน้าห้างเลย
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อย กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยเพื่อใส่แต่สบายลืมเปิดหน้าต่างมาพอคือเสียงน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคือเสียงน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้บอกกันรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ ละนะ โอ้ยลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ยลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ ละนะ ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  แม่สิบยังว่าอยู่ต่ำแท้ สิบก็อยู่ต่ำแท้ โอ้สิบอันไหนอ๋อโอ้ตกใจหมด แต่งตัวมาแม่หุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแม่หุ่นปานดาราโกสิบ